พระอาจารย์นิรนามวัดปู่ตาเดียวให้เลข ผู้สื่อได้รายงานจากวัดป่าบูรพาราม บ้านหนองผักแว่นดอนเขือง ตำบลบ้านแดง อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี หรือชาวบ้านเรียกวัดพระอาจารย์นิรนามปู่ตาเดียวว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ที่ผ่านมาชาวบ้านได้แห่ปู่ตาเดียวมาประดิษฐานมาไว้ที่ข้างศาลการประเรียนทางด้านทิศเหนือเพื่อให้คนที่มาเชื่อศรัทธาว่าปู่ตาเดียวจะมาให้โชคลาภ ตั้งแต่วันนั้นมาชาวบ้านที่ทราบข่าวก็เดินทางมากราบไหว้ไม่ขาดสายโดยเฉพาะวันใกล้หวยออกจะมีคนชอบหาตัวเลขเดินทางกราบปู่ตาเดียวพร้อมกับวันนี้ทราบว่าพระอาจารย์นิรนามจะให้โชคลาภกับญาติโยมเพื่อนำไปเสี่ยงโชคกัน แต่พระอาจารย์บอกว่าการเล่นการพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดี หลังจากญาติโยมที่มาวัดแล้วก็เข้ากราบไหว้ขอพรขอโชคลาภจากปู่ตาเดียวก่อนหลังจากนั้นก็ไปหลังศาลาการประเรียน เพื่อรับพรและรับน้ำมนต์จากพระอาจารย์เพื่อความเป็นสิริมงคล คนที่ชอบตัวเลขก็ไม่พลาดลูกศิษย์พระอาจารย์นิรนามได้เขียนตัวเลขทั้งสามตัวสองตัวไว้ที่กระดานไว้บอร์ด สามตัวมีหกร้อยสี่สิบแปดส่วนสองตัวคือห้าสิบเอ็ด ญาติโยมพอได้ตัวเลขแล้วก็โทรสั่งจองลอตเตอรี่ตามเครือข่ายส่วนมากหมดแล้วเป็นเรื่องของความเชื่อแต่ละบุคคล ข่าวโดยนาริสาหลักทองผู้สื่อข่าวสยามนิวส์จังหวัดอุดรธานี